หอดย้ำเหรอแม่เบอร์เวลาบ้าง
รอแล้วรอแล้วครับรอแล้วรอแล้ว มึงเด้อปุ่มกูเสียปุ่มมึงซื้อเด้อกูได้บ่ยิ้ม
สวัสดีครับ
หมอก็เป็นบ้าบ่ใส่ให้
สวัสดีครับ
บริกบายทุกคลิปอารมณ์
ชาใครลูก
<laughs>
ครับ
อุ้ยไม่
สวัสดีครับ
มือหลังอ่านเที่ยวนาคู่สิพาสาวสาร
เอาคู่นี้น่ารักจังเลยอ่ะคบกันได้กี่เดือนแล้วอ่ะ
เที่ยวนาคู่สิ
อ๋อประมาณ18 ปีแล้วค่ะ
เที่ยวนาคู่สิ
อุ๊ยมึงแล้วมึงอายุเท่าไหร่เนี่ยคบกันได้18 ปี
18 ปีแล้วคบกันมา18
น่ารักจุ๊บแก้มหน่อยค่ะจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อยอ้าว
ปีแล้ว
มาถ่าย YouTube มาเลย
กูสยองขวัญแทน
มาถ่าย YouTube นะครับสวัสดีครับ
ถ่ายอยู่สวัสดีครับเออเลิศน้องดิวนะคะไม่โสดแล้วนะ
โสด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  โสดที่เก้าละ
เขาจะอะไรก่อน
feel แฟนถ่ายรูปให้แฟนเออเลิศ
ฟิลคนเดียวครับเนี่ย
feel แฟนนะคะอันนั้นเป็นคู่ buddy กันนะคะทุกคน
ส่วนเราตัวคนเดียวครับ
ตัวคนเดียวนะคะ
ใช่ครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
อุ้ยรอรอเออเลอเออเลอสวยสวย สวย โอ้ยสูลิขสิทธิ์ ตายแล้วตายแล้ว เราจะพาไปดูข้างบนนะคะทุกคน ข้างบนก็จะเป็นที่นั่งนะคะทุกคนแต่ไม่ขึ้นไปนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะ ข้างล่างจะเยอะกว่านะคะเป็น feel แบบนั่งใต้ร่มไม้เย็นนะคะ เย็นนะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ก่อน อุ๊ยอันนี้เป็น feel ห้องน้ำทุกคนค่ะห้องน้ำน่าเข้ามากทุกคนห้องน้ำน่าเข้ามาก เออฉันปวดเงียวเลยที่ปะเนี่ยเอา ห้องน้ำกระจกกระใสเอี่ยม ดูนะคะขอถ่ายแค่นี้นะคะห้องน้ำ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็น feel นี้เลย นี่ ก็จะเป็น feel นี่ไงร้านที่เขาทำอ่ะ นี่นะคะทุกคน เออน้ำน่ารักดี อุ้ยอีกระปัว คือมันเป็นคาเฟ่นะคะทุกคนค่ะ คาเฟ่ที่ใหญ่มากในจังหวัดมหาสารคาม
ดูกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องคุณอาร์ท
กินสดๆได้ไหม
ได้
เขาจะว่าเราเป็นเป้าไหม
เป็น
วันนี้ก็ถ่ายรูปกันไม่เลิกไม่แล้วนะคะทุกคนค่ะ เออ เลิศ เขากลับหมดแล้วนะ อุ้ยจักรยาน เออจักรยานพนมอไซค์น่ารักดีแท้ เอาทอเอาทอเออ <laughs> เออเฮ็ดดี กูหัว เออสวยสวย เออฟิวได้นี่
ไม่หนักถึงได้ไหมเออไม่หนักถึงไหนมันถึงเนี่ย
เออสวย เออเออยอดลงอีกยอดลงอีก เออ เออสวย เออ เออเอียงลงอีกเอียงลงอีกเอียงอีกเอียงอีกได้อีกได้อีก
ได้อยี่ดอกมั้ง
นั่นได้อยุดอก ได้อยุเขาบอก
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าก็จะลึกลับนิดนึง แต่ว่าข้างในใหญ่มาก นี่นะคะทุกคน ดอกมงดอกไม้นะคะ ทุกคนนี่ นี่ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่สวย ถ่ายเอาทุกคนเลย กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ
กลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
กดติดตามเพื่อกำลัง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคุณอาด้วยนะคะ
เอาชั่วโมงเอียนมาขอขาย
นี่นะคะ นี่ค่ะ
นี่ ถ่ายรูปได้สัว
เอาหมอ ไม่ขาดวัน
ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสามสวย สวย สวย โอเคค่ะ สวยจริงทุกคนค่ะ ยังไม่เคยเห็นคาเฟ่อะไรอลังการกว่านี้ ก็จะเป็นทางเข้าไปอย่างนี้เลยทุกคน เลิศ เพื่อนๆก็เราจะเดินกลับแล้วนะคะ คนก็จะทยอยมานะคะ คือเรามา เข้าค่ายลัทธิแปลกๆนะคะ คุณลัทธิแปลกๆแปลกประหลาด แล้วเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหนคือ ทีนี้คุณครูไม่เห็นด้วยกับลัทธินี้ก็เลยเอานักเรียนออกมาเลย นี่ค่ะ ที่มาของอะไรมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือขอบคุณมากนะคะ ที่เอานักเรียนออกมาไม่งั้นตายนะคะ นี่ ผู้ป้าบ้านไหนนี่จ้า
นวลบัตรนะครับ
<laughs> อย่าแย่ฉันเด้อ
แล้วรู้แล้ว นี่ครับ
<laughs> สวย
เอากระเป๋ามาไว้พี่ข้างหลังอ่ะ
พอมาส่งค่ะ